ตอนนี้นะคะครูสิตาเนาะมา บอก เทคนิคดีๆให้กับพวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ อ่า หลายคนนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ย Facebook ครูสิตา นะบางคนยังไม่รู้นะคะแต่ว่าวันนี้ครูตั้งใจจะมาแบ่งปันพวกเราทุกคนนะคะเป็นโปรแกรมการเรียกเงินนะคะก่อนนอนนะคะใครได้ฟังก็คือโชคดีไปเนาะนะคะ ซึ่ง ไม่ค่อยได้สอนเรื่องนี้นะคะเพราะว่าครูว่าครูสอนมาเยอะมากเลยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะมีงานใหญ่นะคะก็เลยอยากมาโปรแกรมให้กับพวกเราทุกคนเนาะตื่นเต้นด้วยแหละนะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้พวกเราทุกคนได้ฟังนะคะว่า เออมันเป็นอย่างไรการโปรแกรมเรียกเงินในตอนเช้า เออเราจะสามารถที่จะทำมันอย่างไรให้ให้การเงินเรามันเข้าแบบง่ายๆสบายๆนะคะซึ่ง ต้องบอกว่า ครูเองเป็นนักโปรแกรมจิตด้านดีนะคะแล้วก็เก่งมากๆเลยด้วยนะคะก็ ไม่รู้จะเก็บความลับนี้ไว้คนเดียวทำไมเนาะเพราะเดี๋ยวถ้าเราตายไปเนี่ยความลับมันก็หายไปอยู่ดีนะคะก็เลยอยากจะบอกพวกเราทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่นอนนะในตอนนี้ เสียงครูชัดหรือเปล่าได้ยินชัดไหมเอ่ยนะคะใครได้ฟังก็โชคดีไปนะคะเผื่อใครที่จะเก็บคลิปนี้ไว้นะคะสำหรับ เอ่อไว้โปรแกรมตัวเองก่อนนอนแล้วกันนะคะตอนนี้คือแบบ เดี๋ยวนะครู เราจะปิดเสียงยังไงดี <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ อืม เดี๋ยวเรารอเพื่อนเราสักครู่หนึ่งนะอีกแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวครูจะเริ่มละ นะคะอยากให้ทุกคนได้มาฟังโปรแกรมดีๆกันก่อนนอนมาดึกไปหน่อยนะคะขออภัยด้วยนะคะเผอิญพรุ่งนี้ครูมีงานใหญ่นะคะที่ กรุงเทพนี่แหละนะคะตอนเช้าเป็นงานจูนกับจักรวาลนะคะ ตอนกลางคืนเอ่อตอนเย็นตอนบ่ายนะคะจะเป็นงานแบนนะคะอืม เนาะ ก็ สนุกแน่นะคะแล้วก็ตื่นเต้นนะคะประกอบกับการที่ เห็นบรรยากาศแล้วไม่มีเลยสักครั้งหนึ่งที่ครูไม่รู้สึกตื่นเต้นนะคะอืม เนาะอ่ะ สักครู่หนึ่งนะลูกนะ เดี๋ยวครูแจ้งลูกๆที่หน้าเพจนิดนึงเผื่อว่าใครยังไม่ไม่นอนเนาะ จิตของผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอเรื่องนี้เราต้องรู้เนาะ เป็นอย่างไรบ้างได้ฟังเสียงครูอย่างเดียว รู้สึกดีไหมคะ <laughs> อ่าใครที่อยากสั่งจิตนะคะในตอน ก่อนนอนเนี่ยดีมากๆเลยเดี๋ยวนะครูกำลัง หาเพลงที่จะทำให้พวกเราเข้าสู่จิตใต้สำนึกแบบง่ายๆสบายๆนะคะ อืม เสียงครูชัดไหมลูก ชัดไหม จิตของผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอนะคะ ครูเองต้องบอกว่านอกจากเราขยันแล้วนะ เรายังมีจิตของการให้ที่ยอดเยี่ยมมากนะคะ แต่เมื่อก่อนเนี่ย เรียกว่าให้ไม่เป็นนะ ก็อยากช่วยนะ แต่ตัวเองก็ไม่รอดนะ ยิ่งช่วยก็ยิ่งตาย ทั้งเราทั้งเขาก็ตายกันอยู่ดีนะคะ ไม่มีใครนะคะ ไม่มีคนว่ายน้ำไม่เป็นคนใดช่วยคนให้รอดตายได้ฉันใด เราก็เช่นกันค่ะ หากเราไม่สามารถลุกขึ้นมาสร้างตัวเองให้รอดได้ เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำให้คนอื่นเขารอดได้อะนะ ก็พูดกันตามตรงเลยก็เป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ทุกคนค่ะ ครูรู้ว่าสิ่งที่พวกเราปรารถนากันนั่นคือการเงิน การงานนะคะ ความรัก ความสุข สุขภาพ การแบ่งปันคืนสู่สังคมค่ะ สิ่งหนึ่งที่ครูจะบอกเราว่ามันง่ายมากๆเลยในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะ สิ่งที่ดึงดูดง่ายที่สุดเลยนะคะ ถ้าคุณเชื่อตามครูคุณก็ได้มันเลยนะ ก็คือเงินนั่นแหละนะคะ เงินเป็นสิ่งที่ดึงดูดง่าย เพราะว่าเขาเป็นสิ่งของ เขาไม่มีหัวใจ แต่เราสามารถทำให้เขามีพลังงานได้ ซึ่งมันเป็นความลับที่หลายคนไม่รู้ว่า เฮ้ย เงินเนี่ยเป็นพลังงานได้เหรอคะครู เป็นได้นะคะ ของทุกอย่างเป็นพลังงานได้ ถ้าวันนี้คุณสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองให้ ให้หัวใจคุณมีความสุขได้ สิ่งที่ดึงดูดยากเลยนะ เอาจริงๆเลยก็คือคนนั่นแหละนะคะ คุณดึงดูดให้คนคนหนึ่งมารักคุณได้เนี่ย ถือว่าสุดยอดมากนะคะ หรือคุณมีอภิชาติสามี หรือคุณมีอภิชาติบุตร คุณสามารถเปลี่ยนหัวใจของใครได้นะคะ ด้วยความรักความสุขเนี่ย ถือว่าคุณสุดยอด คุณโคตรเก่งเลยนะคะ ในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ทุกอย่างที่ไม่มีหัวใจดึงดูดง่ายหมดนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆ คุณมีสิทธิ์ที่จะเชื่อมันได้ทันทีนะคะ เชื่อง่ายไม่ได้แปลว่าเราโง่นะ เชื่อยากไม่ได้แปลว่าเราฉลาดนะคะ วันนี้ครูเองต้องบอกว่ายอมรับเลยว่าตัวเองเป็นคนที่ขยันมากๆนะคะ ดิ้นรนที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จมา เรียกว่าโอ้โหทำงานมาทุกรูปแบบเลยค่ะ แต่วันนี้การเปลี่ยนแปลงชีวิตครูอ่ะ มันง่ายจริงๆนะนักเรียน มันคือการที่ครูออกมาเปลี่ยนจิตตั้งต้นของตัวเองใหม่ ปกติเราตั้งเป้าเพื่อตัวเรานี่แหละนะ เพื่อต้องบอกตรงๆเลยว่าตั้งเป้าความโลภเลยล่ะนักเรียนค่ะ ธุรกิจเครือข่ายขายประกันทำทุกอย่างเลยก็คือเงินเนี่ยเป็นที่ตั้งเลย ถ้าคุยกับฉันต้องต้องผลประโยชน์มาก่อนว่าง่ายๆพูดกันหยาบๆเลยนะคะ เราไม่รู้มาก่อนไงว่าเราไม่รู้ทางลัดระดับโลกแบบแตกฉานเนาะ <laughs> จะทำอะไรก็เงินเป็นที่ตั้งนะ นั่นคือสิ่งที่ครูเป็นในอดีตนะ เรื่องอื่นช่างแม่งช่างมันช่างมึงนะคะ มาตลอดเลย ตามหาแบบเนี้ยมาทั้งชีวิตไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ทำยังไงก็ไม่สำเร็จค่ะ ยิ่งตามหาเงินเงินยิ่งเหมือนวิ่งหนีเรานะคะ ให้เราคอยหาอยู่เรื่อยเลยนะคะ มารู้อีกทีคือเฮ้ยเราไม่ต้องตามหาเงินเว้ยแต่เราสามารถทำตัวเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินได้นะ เมื่อเรารู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะเริ่มโปรแกรมครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนพร้อมแล้วเนาะนะคะ ก็ฟังเรื่องราวครูไปแล้วก็คิดตามไปในแบบของเรานะคะ ลองไม่มีภาพดูบ้างมีแต่เสียงอย่างเดียวนะคะได้อารมณ์อีกแบบนึงนะคะก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะรับฟังโปรแกรมนี้เราต้องรู้สึกโล่งโปร่งสบายนะคะ มีความสุข ปิติสุขนะคะ คลื่นเสียงที่ครูส่งไปเป็นคลื่นเสียงแห่งคนประสบความสำเร็จจริงๆ ดังนั้นเสียงที่เราฟังมีอิทธิพลต่อชีวิตของเราล้านเปอร์เซ็นต์ เท่านี้เราเลือกฟังคนที่ไม่ประสบความสำเร็จจริงๆ เราเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จจริงๆ ถ้าเราเลือกฟังคนประสบความสำเร็จในระยะเวลา ยี่สิบ ปี เราเองก็ต้องประสบความสำเร็จนะคะ อย่างเร็วก็ ยี่สิบ ปีเท่าเขา ถ้าเราเองเลือกฟังคนประสบความสำเร็จเร็ว มีผลลัพธ์จริง เราก็มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จเร็ว และก็มีผลลัพธ์จริงนะคะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตของครูสิตาเริ่มต้นจากการโปรแกรมจิตค่ะ ครูเองเป็นนักโปรแกรมจิตด้านดีมากๆเลย วันนี้ในทุกๆอย่างครูสามารถหยิบออกมาแล้วเป็นพลังงานที่ส่งเสริมสนับสนุนครูได้หมด ไม่ใช่แค่เงินนะคะ แต่วันนี้ ครูจะมายกตัวอย่างให้พวกเรา เกี่ยวกับการเงินก่อนนะคะ ดีไหมนะคะ ทุกคนคงจะอยากฟังการเงินมากๆเลยนะคะ พรุ่งนี้อย่าตกใจถ้าเงินในบัญชีจะเข้านะคะ คนทำงานประจำก็ไม่เข้านะลูกนะ ก็ลองเงินเดือนนะลูกนะ <laughs> เดี๋ยวครูขาหนูโปรแกรมทำไมเงินหนูไม่เข้า เองทำงานประจำก็รับรายเดือนนะลูกนะ ส่วนคนที่ทำงานที่สามารถ รับเงินได้ทุกวันนะคะ ก็อย่าแปลกใจถ้าพรุ่งนี้การเงินคุณจะเข้านะคะ วันนี้ครูนะคะจะบอกเราแบบนี้ค่ะว่าการโปรแกรมการเงินเนี่ยง่ายมากๆเลย สิ่งหนึ่งที่เราต้องวางวางจิตของเราในการโปรแกรมการเงินคือความว่างเปล่าเบาสบายนะคะ อย่าหนักนะ อย่าหนัก รู้สึกเบาๆ ว่างเปล่า เบาสบาย อ่า อารมณ์ประมาณไหนคะครู อารมณ์ประมาณเหมือนเรากึ่งหลับกึ่งตื่น เห็นไหมว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าเราคิดอะไร เพลินๆ ชิลๆ เออ ทันไหมคะ โล่ง โปร่ง สบาย ว่างเปล่า เบาๆ ชิลๆ นะคะ นั่นคืออารมณ์ที่ดึงดูดได้แบบง่ายๆ สบายๆ สิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องทำนะคะ คือการที่ เหมือนเรารวบรวมจิตของเราให้อยู่นิ่งสงบอยู่กับน้ำเสียงของครูและคำพูดที่ครูจะโปรแกรมกับเราต่อไปนี้นะคะ ใครรู้สึกโล่งโปร่งสบายแล้ว เบาสบาย นึกถึงที่นอนนุ่มๆของเรา นึกถึงนะ ความนุ่มของบางสิ่งบางอย่างอะไรก็ได้ ขนนก เบาะนุ่มๆ ที่นอนนุ่มๆ โซฟานุ่มๆ สัมผัสสบายๆ ผ่อนคลาย โล่งโปร่งสบาย ให้รู้สึกความสบายในการหายใจของเรา ประหนึ่งเราอยู่กลางทุ่งหญ้าเลยค่ะ อากาศดีๆนะ อากาศกำลังดีเลย ลมพัดชิลๆ รู้สึกสดชื่นค่ะ ได้กลิ่นนะ ความสดชื่นเข้ามากระทบที่ลมหายใจของเรา รวมถึงทุกเซลล์ของเราเลยนะ อืม พอเราเบาสบายแล้วนะคะ หลังจากนั้นพอเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราเบาสบายจังเลย รู้สึกเบา กลางคืนจำไว้นะลูก ต้องรู้สึกเบาเท่านั้นนะคะ ถ้าหนูรู้สึกหนักตื่นเต้น หนูจะนอนไม่หลับนะคะ ครูเนี่ยมาคูลดาวน์พร้อมเราเลยนะ เพราะว่าครูตื่นเต้น ดังนั้นเนี่ยนะคะ ก็มาคูลดาวน์ไปพร้อมกัน มา ถ้าครูโปรแกรมไปโปรแกรมมาแล้วครูโกนแปลว่าครูหลับแล้วนะนักเรียน <laughs> แปลว่าครูโล่งโปร่งสบายจริงๆนะคะ โอเค ครูจะนอนไปพร้อมกับเรา โอ้ สักครู่ค่ะ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆนะฮะ เดี๋ยว อืม อ่ะ มา โล่งโปร่งสบาย เบาสบายนะคะ เหมือนเรามีนะคะ ที่นอนนุ่มๆ ผ้าห่มนุ่มๆนะคะ ที่คอยโอบกอดเราตลอดเวลาเลยนะคะ เออ นุ่มนะ จับไปทางไหนสัมผัสอะไรก็นุ่มนะคะ รู้สึกว่า อุ๊ย รู้สึกดีจังเลย มีความสุขจังเลยนะคะ อ่า หลังจากโล่งโปร่งสบายแล้วนะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ครูอยากให้พวกเราทุกคนเนาะ เตรียมมือของเราด้วย ใครที่เตรียมเข้านอนแล้วไปเลย ไปอยู่ใต้ผ้าห่มนะคะ เอามือนะคะ เอาขวาทับซ้ายนะคะ ทำไมต้องขวาทับซ้ายนะคะ งานวิจัยรองรับว่านะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาขวาทับซ้ายเนี่ย จิตใต้สำนึกของเราจะสั่งการให้เราเป็นคนสำเร็จง่ายๆสบายๆนะคะ นี่พวกเรานี่โชคดีจังเลย ได้ของฟรีตอนกลางคืนนะคะ อ่ะ เบาสบายแล้ว มือขวาทับมือซ้ายแล้ว เราจะมาโปรแกรมกันนะคะ รู้สึกไม่ปวดเนื้อปวดตัวอะไรเลยนะลูกนะ รู้สึกเหมือนร่างกายเราเนี่ย มันเบา ประหนึ่งเหมือนร่างกายเราหายไป อ่า อารมณ์เพลินๆ ชิลๆ ดีมากค่ะ มันต้องนำด้วยอารมณ์แบบนี้ก่อนนะ ใครที่โปรแกรมการเงินหนักๆตอนกลางคืนเนี่ยไม่เห็นผลนะคะ ตอนเช้าโปรแกรมอีกแบบหนึ่ง กลางคืนโปรแกรมอีกแบบหนึ่งนะคะ อ่ะ โอเค ครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ให้เรารู้สึกถึงเงินจำนวนมหาศาลเลยนะคะ ที่เขาไหลมาเทมาหาเรา ประหนึ่งเราเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ นึกถึงภาพแม่เหล็กไว้ลูก แล้วก็ดึงดูดการเงินมากมายมหาศาลเข้ามาหาเรา ประหนึ่งฝนที่ตกจากฟ้า ตกไปด้วยแบงค์นะ ทุกสกุลเงินที่เราปรารถนาเลย รู้สึกถึงมัน ใบหน้าที่รู้สึกถึงเงินจำนวนมหาศาลนั้น ที่ฟ้าตั้งใจส่งมาให้กับเรา เรารู้สึกอย่างไร พิมพ์ความรู้สึกเรามา และอยู่ในห้วงภวังค์แห่ง ความสุขทางด้านการเงินค่ะ อยู่ในห้วงภวังค์แบบนั้น รู้สึกถึงเงินจำนวนมหาศาล ที่มากมายเหลือเกินค่ะ เขาค่อยๆเพิ่มพูนนะคะ หล่นจากที่พื้น ระดับของการเงินเริ่มสูงขึ้น สูงขึ้นมาจนหัวเข่าของคุณค่ะ สูงขึ้น เยอะขึ้น หล่นเพิ่มขึ้น เงินมากมายเหลือเฟือค่ะ พร้อมจะถาโถมใส่คุณ แบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ รู้สึกอย่างไร จับความรู้สึกค่ะ ใบหน้าที่มีความสุข รอยยิ้มตาตึงใจ ความสุขอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ คุณพยายามที่จะหยิบเงินพวกนี้ออกไปใช้ค่ะ แต่ใช้เท่าไหร่ก็หล่นกลับมาหาคุณอยู่ดีค่ะ คุณกำลังหยิบเงินจำนวนมหาศาลนี้ ไปให้ใครคะ คุณกำลังส่งต่อเงินจำนวนมหาศาลนี้ ให้กับใครคะ คนที่คุณเอาไปให้ คุณเห็นหรือเปล่าคะว่าเขามีสีหน้าแววตาอย่างไร การเงินที่ถาโถมมาสู่คุณนั้น ไม่เคยหยุดนะที่จะหล่นมาเพิ่มเติมตลอดทุกวินาทีเลย ทั้งยามหลับยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน คุณจะทำอย่างไรกับเงินจำนวนมหาศาลนี้คะ นอกจากคุณเอาไปใช้หนี้ ไปสร้างชีวิตใหม่ ไปให้ครอบครัวของคุณแล้ว คุณเอื้อเฟื้อแบ่งปัน คุณเอาเงินนี้ไปสร้างสิ่งที่มีประโยชน์อะไรให้กับโลกใบนี้บ้างคะ ลองจินตนาการสิลูก พิมพ์ความสุขมา พิมพ์ความรู้สึกมา คุณหอบเงินไปจำนวนเท่าไหร่ ในการช่วยเหลือแบ่งปันโลกใบนี้ ให้ใครบ้างคะพิมพ์มา รู้สึกอย่างไรบ้างคะพิมพ์มา อยู่กับความรู้สึกของเรา ไปที่บัญชีทางการเงินของคุณค่ะ ตอนนี้เงินมันมากมายมหาศาลเหลือเกินค่ะ คุณเอาเงินไปฝากแล้ว ฝากเล่าทุกแบงค์ทุกบัญชีทางการเงินของคุณ ตอนนี้คุณเห็นตัวเลขที่เท่าไหร่คะ สมุดบัญชีเล่มนั้นเป็นชื่อใครบ้าง คุณเอาไปใช้ก็แล้ว เอาไปฝากก็แล้ว เงินจากฟากฟ้าก็หล่นมาไม่รู้จักจบจากสิ้น คุณรู้สึกถึงความมั่งคั่งเหลือเฟือ ที่จักรวาลนี้พร้อมส่งมอบให้กับเรา เพราะเราเองไม่รู้ทางลัดค่ะ วิธีการเรียกเงินไม่ได้ยากเลย นอกจากมีความสุขเหลือเกินมีอะไรอีกคะ นอกจากช่วยเหลือผู้คนที่ไม่มีแล้ว ทำอะไรอีกคะ ให้พ่อให้แม่เรียบร้อยแล้ว สร้างบ้าน มีเงินเก็บให้ทุกคนเรียบร้อยแล้ว เอาเงินนั้นไปทำอะไรอีกคะ ให้ครอบครัวทั้งตระกูลแล้ว มันก็ยังร่วงหล่นลงมาอีก จะเอาเงินเหล่านี้ไปทำอะไรดีคะ บัญชีทางการเงินของคุณล้นหลามไปทั่วตลอดเวลา จะทำอะไรต่อคะ เงินแห่งความสุขของคุณ แฮปปี้มันนี่ของคุณ กำลังกระจายสู่ผู้คนจำนวนมหาศาล คุณกำลังส่งมอบเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนซ้ำแล้วซ้ำเล่า พิมพ์ความรู้สึกตอบโต้กับครูค่ะ จับที่ความรู้สึกของเราค่ะ จักรวาลต้องการความรู้สึกจากคุณค่ะ นอกจากความสุข ปิติสุข น้ำตาไหล ขนลุก ดีใจ เบิกบาน มีอะไรอีกลูก นอกจากรู้สึกถึงความมั่งคั่งเหลือเฟือแล้ว มีอะไรอีกลูก พิมพ์ความรู้สึกด้านดีติดต่อกันนะคะ ต่อเนื่องเลยตอนนี้พวกเราทุกคนค่ะ ใครที่ยังไม่รับนะคะ มาพิมพ์ต่อเนื่องกันเร็ว คุณจะขอบคุณเงินเหล่านี้อย่างไร พิมพ์มาค่ะ สร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลสร้างอะไรอีกลูก บำรุงศาสนาทำอะไรอีกคะ พิมพ์อารมณ์และความรู้สึกมาหลังจากนั้นเนี่ย เราต้องมาขอบคุณเงินจำนวนมหาศาลค่ะ ที่จักรวาลแห่งนี้ส่งมอบความมั่งคั่งเหลือเฟือมาให้กับเราตลอดเวลา ตอนนี้เงินจำนวนมหาศาลนี้ได้หล่นมาประมาณครึ่งตัวของคุณแล้วนะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย จากฟากฟ้าที่หล่นมาเพื่อคุณค่ะ นั่นคือสิ่งที่ครูรู้สึกตลอดเวลาค่ะ ครูไม่เคยรู้สึกขาดแคลนค่ะ เพราะครูรู้ทางลัดระดับโลกนี้ ความรู้สึกมาก่อน เดี๋ยวความจริงก็ตามมาค่ะ เมื่อความรู้สึกเราพรั่งพรู เมื่อความรู้สึกเรามากล้น เมื่อความรู้สึกขอบคุณอยู่ในทุกกมลสันดานของเราค่ะ เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตฉับพลันทันใดค่ะ รวดเร็วมหัศจรรย์ เงินทองเป็นเรื่องที่เสกง่ายที่สุดในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ เราจะหยั่งลึกเข้าไปถึงโปรแกรมพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่คะ คุณเห็นยอดเงินในบัญชีพรุ่งนี้ บัญชีไหนบ้างและยอดเงินเขาเท่าไหร่ รู้สึกถึง ขอบคุณ ไม่โลภ ไม่หนัก รู้สึกเบา ง่าย เพลิน เบิกบาน ปิติสุข ซาบซึ้งใจ ไม่รอคอยแต่จงเชื่อใจ ไม่สงสัยแต่จงปล่อยวาง การขอบคุณการเงินที่ยอดเยี่ยม คุณต้องขอบคุณต่อเนื่องนะคะ เกิน สิบเจ็ด ครั้งนะคะ เกิน สิบเจ็ด ครั้ง ไม่ใช่แค่คำว่าขอบคุณการเงิน แค่นี้ไม่มีพลังงานนะคะ ครูยกตัวอย่างให้ฟังเช่น ขอบคุณการเงินมากมายเหลือเฟือ ที่จักรวาลส่งมอบให้กับฉันในทุกวินาที ฉันได้รับความสุข อิ่มเอมใจ ผลลัพธ์ทุกอย่างฉันเสกสร้างได้ จากเงินที่จักรวาลส่งมอบความมั่งคั่งมาให้กับฉันตลอดเวลา ขอบคุณนะ เงินแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ ที่ไหลมาเทมาทุกสกุลเงิน เข้าทุกบัญชีการเงินของฉันอย่างต่อเนื่องตลอดทุกวินาที ทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวัน ฉันได้รับเงินมากมายเหลือเฟือ จนฉันสามารถจุนเจือให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณเงินแห่งความสุขของฉัน ที่นำพาความสุข รอยยิ้มให้กับฉัน ครอบครัว และผู้คนมากมายมหาศาล พวกเราทุกคนรักเงิน รู้คุณค่าของเงิน และนำเงินนี้ไปสร้างประโยชน์มากมายให้กับโลกใบนี้ นี่คือตัวอย่างนะคะ คุณต้องขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจแบบนี้ ต่อเนื่อง สิบเจ็ด อย่างนะคะ สิบเจ็ด ครั้งนั่นเอง ไม่ใช่ สิบเจ็ด อย่างต่อวัน แต่ สิบเจ็ด ครั้งต่อการทำนะคะ เนี่ยเรียกว่า สิบเจ็ด ข่าวดีนะคะ พรุ่งนี้เรารู้สึกถึงคนมาสนับสนุนเรามากมายเหลือเฟือค่ะ เงินจะมาไม่ได้หากขาดผู้สนับสนุนนะคะ รู้สึกเลยค่ะว่าคนจากที่ไหนนะที่จะเข้ามาสนับสนุนพวกเรา ไม่ต้องสงสัยค่ะ ไปที่โล่งโปร่งสบายเหมือนเดิมนะ เชื่อใจในจักรวาลค่ะ เรามีคนของเรา เรามีคนที่รักเรา เรามีคนมากมายเหลือเฟือที่พร้อมสนับสนุนเรา ผู้คนจากจากทั่วโลกเลยนะ ที่พร้อมส่งเสริมสนับสนุนเรา เหตุผลนะหรอ ก็เพราะเราเป็นคนดี เพราะเรามีจิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และผู้รับที่ยอดเยี่ยม เรารักเงิน เงินรักเรา เรารักผู้คน เรารักการแบ่งปัน เพราะฉันร่าเริงเบิกบาน เพราะฉันดำรงตนเป็นคนดีซื่อสัตย์ เห็นไหม นี่คือสิ่งที่เราต้องโปรแกรมตัวเองนะลูกนะ การสนับสนุน การที่มีคนมาสนับสนุน ขอบคุณหน้าที่การงานประเภทนี้จะทำให้เรานะเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้น ครูเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะคะ นานๆทีครูสิตาจะมีคลิปเสียงออกมาให้กับพวกเราทุกคนนะคะ ได้ฟังกันยาวนานขนาดนี้นะคะ อ่า เป็นคอร์สฟรีที่ตั้งใจให้นะคะ เซฟไว้ดูแล้วกันนะลูกนะ ขอให้ทุกคนโชคดี พรุ่งนี้เงินทองไหลมาเทมานะคะ อย่าลืมโปรแกรมจิตด้วยนะคะ เสื้อผ้าก็สำคัญนะคะ ในการใส่เพื่อโปรแกรม เราจะสังเกตว่าครูเนี่ยใส่ชุดนอนนะคะ สั่งจิตนะคะ ให้มั่งคั่ง เพราะว่าสายโซ่ที่เราเห็นในรูปเนี่ยคือการให้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เราเป็นทั้งผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมนะคะ การเงินที่มากมายเหลือเฟือล้นพ้นตลอดเวลานะคะ สายโซ่นะคะ เป็นการเตือนใจให้กับเรานะ ที่เป็นผู้ลงมานะคะ สองขั้วให้เราได้เห็นว่าเฮ้ย เราจงดำรงตนนะคะ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์เบิกบานนะคะ อยู่อย่างนั้นนะ อยู่ในคลื่นของความสุข อยู่ในคลื่นของจักรวาลนะคะ รวมๆกันเนี่ยเขาจะร้อยเรียงเป็น infinity นะคะ นั่นคือการให้อย่างไม่รู้จักจบจากสิ้นนะคะ อืม มีความสุข อะไรที่ตาเนื้อเรามองเห็นทุกอย่างมันคือการโปรแกรมจิตนะคะ ครูมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะคะ ชอบนั่งดูรูปเศร้าๆอยู่ประจำ ติดรูปหัวเตียงก็เป็นรูปผู้หญิงร้องไห้นะคะ คนนี้มีสามีมากี่คนนะคะ ก็เลิกหมดเลยนะคะ เพราะว่ารูปที่เขาเห็นทุกวันทุกวันเขาไม่รู้เลยว่ามันคือการสั่งจิตนั่นเองนะคะ อืม โอเค คิดว่าพวกเราคงจะเข้าใจแล้วก็ ตื่นรู้กันหวังว่าพวกเราจะดึงดูดนะคะ สิ่งที่เราปรารถนาแบบง่ายๆสบายๆ และลุกขึ้นมาสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ไปช่วยเหลือผู้คนด้วยกัน อย่าลืมบอกตัวเรานะคะว่าเราเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม หากเป็นผู้ให้อย่างเดียวแล้วไม่รับ มันไม่ balance นะคะ ในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เราต้องให้ได้แล้วก็รับเป็นนะคะ ไม่งั้นโลกมันก็จะล้นนะลูกนะ ดังนั้นเนี่ยอยู่ในสายกลางนะคะ ไม่มากไปไม่น้อยไป แต่รู้สึกว่าเราเบาสบายแล้วก็มีความสุขเวลาโปรแกรมนะคะ เชื่อว่าพวกเราทุกคนจะมีความสุข ส่งไปด้วยความรักค่ะ ครูรักพวกเราทุกคนและครูก็รู้ว่าพวกเราทุกคนรักครูเช่นกัน ขอบคุณพวกเราที่จะมาเป็นเนื้อนาบุญของโลกนะคะ เพื่อจะช่วยเหลือผู้คน ได้รับผลลัพธ์แล้วช่วยเหลือแบ่งปัน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์จนกว่าจะเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ